สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้อาจารย์มอร์แกนก็มาอีกแล้วครับ มาพูดถึงเรื่องหุ้นกัน นะครับ หลังจากที่ช่วงนี้ตลาดหุ้นก็ค่อนข้างที่จะ สวิงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลง น่าดูชมเลยทีเดียว หลายๆ คนอาจจะ ไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ แต่มีอีกหลายๆ คนครับที่สนใจเข้ามาในแวดวงของตลาดหุ้น ซึ่งก็ อยากจะมาลงทุน อยากจะมาศึกษา หลายคนก็มีหนทางนะครับที่จะเข้ามาเล่นหุ้นเนี่ย แต่ทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ย จะเล่นแบบไหน วันนี้ผมจะมาแนะนำว่ามือใหม่สำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะเล่นหุ้นโดยใช้ กราฟ เทคนิคนะครับ คือการเล่นหุ้นเนี่ยมันมีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งการดูงบประมาณการเงินดูข่าวอะไรต่างๆก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของการใช้กราฟเทคนิคนะครับ ก็คือใช้ ชาร์ตนั่นแหละที่เราดูกันเนี่ยว่าเอ๊ะมันมีแท่งเทียนเขียวๆแดงๆเนี่ยมันเป็นยังไงแนวโน้มมันเป็นยังไง trend line มันเป็นยังไงเอาวันนี้มือใหม่มาดูกันนะครับอ่ะเราจะเริ่มไปดูกราฟกันเลยครับนี่ คลิกที่ช่องนี้ เราจะมีชื่อหุ้นมาให้เอ๊ะแล้วกราฟนี้มันมาได้ยังไง กราฟนี้นะครับ บอกได้เลยว่า เราใช้ฟรี อันดับแรกเวลาคุณไปเปิดพอร์ตแล้วนะครับเขาก็จะมีให้เราล็อกอินเข้าไป ซึ่งพอล็อกอินเข้าไปเราก็จะมีกราฟ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมจะข้ามขั้นไปถึงการใช้งานกราฟเลยนะครับ เพราะว่าสำหรับการเปิดพอร์ตการใช้งานกราฟเบื้องต้นเนี่ยผมได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้มาดูกันว่าหลังจากที่เรามีกราฟแล้วเนี่ย เราจะ ดูอะไรบ้างแล้วมันคืออะไรสีเขียวแดงๆที่อยู่ในนี้นี่เห็นไหมแท่งแดงๆยาวๆเนี่ย มันคืออะไรนะครับมาดูกัน นี่ครับ กราฟในที่นี้เราจะเห็นนะครับ ผมให้ดู ชัดๆนะครับเห็นไหมแท่งเขียวๆยาวๆอย่างเงี้ยแท่งแดงๆอย่างเงี้ย มันคืออะไร ในภาษาหุ้นเราเรียกกันว่าแท่งเทียนนะครับ หรือว่า candlestick นั่นเองนะครับไอ้แท่งเทียนนี้มันเป็นยังไง ดูครับถ้าหากว่ามันเขียวๆแบบนี้แปลว่า ราคาหุ้นมันขึ้น นะครับ ถ้าแดงๆล่ะ แดงๆนี่ราคาหุ้นมันลง นี่เห็นไหมครับ คราวนี้ในแท่งเทียนเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เอาลองมาดูครับ เราก็จะเห็น เขียวแดง ยาวๆแบบนี้ เราอาจจะเรียกกันว่าไส้เทียนนะครับไส้เทียน เราจะเห็นไส้เทียนมีทั้งด้านบนและด้านล่าง นะครับในหนึ่งแท่งเนี่ยนะฮะมันจะมี ไส้ทั้งบนและล่าง บนเนี่ยเราเรียกกันว่าราคาไฮหรือว่าราคาสูงสุดนะครับ ด้านล่างเราเรียกว่าราคาโลหรือว่าราคาต่ำสุดนั่นเอง ทีนี้ แล้วตรงอื่นล่ะ ตรงนี้ก็คือเขาเรียกตัว body มันคือว่าเนื้อแท่งเทียน นะครับ เนื้อแท่งเทียนก็จะมีราคาเปิดและราคาปิด ถ้าเขียวๆเนี่ยราคาเปิดอยู่ด้านล่าง ราคาปิดอยู่ข้างบน สมมุตินะครับซื้อเปิดที่ราคา 925 แล้วไปปิดที่ 930 แปลว่าบวกขึ้นไป บวกขึ้นไปราคาก็จะอยู่ข้างบน สมมุติว่าเราซื้อของมาในราคา 10 บาท แล้วไปขายที่ 15 บาท เราได้กำไร 5 บาท นั่นแปลว่า บวกบวกนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันแดงล่ะแดงก็แปลว่ามันลงไง คือราคามันลง เช่นเราซื้อที่ราคา 937 แต่มันมาปิดที่ 930 ก็แปลว่าเราซื้อที่ 937 แล้วพอเราไปขาย เราขายที่ 930 เราขาดทุนไป 7 บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แดงแดงเนี่ย นะครับ บางแท่งก็ไม่มีไส้มีนิดเดียวนะครับเนี่ย ก็คือปิดตันเลยว่างั้นนะครับ หรือว่า จบเลย แบบนี้มีไส้นิดหน่อย เห็นไหมครับ ทีนี้แท่งเทียนก็จะมีขนาดสั้นและยาวเห็นไหมครับ แท่งเล็กๆก็มีแปลว่าวันนั้นเนี่ยมีการเล่นกันไม่เยอะ ขึ้นลงของราคาไม่มาก แต่ถ้าเกิดแท่งยาวๆก็แปลว่า ขึ้นลงกันเยอะมากนะครับ นี่ดูเห็นไหมครับ ในหุ้นแต่ละตัวก็แล้วแต่นะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมครับ เปิดที่ด้านล่างสีเขียวๆตรงนี้ แล้วไปปิดด้านบนโน่นเห็นไหม ขึ้นไปเยอะยาวอันเนี้ยแท่งยาว คราวนี้เราจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อแท่งเทียนเนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นยังไง สีแท่งเทียนเนี่ยเราตั้งได้นะครับในกราฟเนี่ยแต่สีเขียวแดงเนี่ยมันก็ง่ายดีนะครับ เขียวแปลว่าหุ้นขึ้นแดงก็หุ้นลงง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน คราวนี้ ถ้าหากว่า เราเห็นปุ๊บเราจะเดาออกอ๋อวันนี้หุ้นขึ้นนะครับ หรือวันนี้หุ้นลง เรามองกราฟรู้แล้วล่ะนะครับ นี่คือแท่งเทียน แท่งเทียนนี่มีประโยชน์มากนะครับ มีประโยชน์ทำให้เราได้เห็น การขึ้นลงและเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการซื้อขายได้นะครับ บางคน อาจจะมองว่าวันนี้หุ้นลงเราจะซื้อเพราะว่า หุ้นกำลังถูก ราคาถูก ซื้อเลยดีกว่า แต่บางคน หุ้นกำลังขึ้น ขายเลยดีกว่า เพราะเรามีหุ้นอยู่แล้ว วันนี้หุ้นขึ้นราคาดีเราได้กำไร เห็นไหมครับ ฉะนั้นรูปแบบการเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงในภายหลังนะครับ ในคลิปต่อไป แต่อันนี้แนะนำให้เห็นก่อนว่าแท่งเทียนมันเป็นอย่างนี้ คราวนี้แล้วเราจะหาหุ้นมาจากไหนสักตัวล่ะ หุ้นโดยทั่วไปนะครับ ในตลาดหุ้นมี 500-600 ตัวเนี่ย ในตลาดหุ้นไทยมีเยอะมาก เลือกมาสักตัว สินค้าในเมืองไทยส่วนใหญ่นะครับ บริษัทดังๆ อยู่ในตลาดหุ้นส่วนใหญ่เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น PTT AOT CP 7-Eleven หรือว่าจะเป็น Centel โรงแรมนะครับ พวก ต่างๆอาหารการกินของเรามีเยอะไปหมดฮะ ทีนี้เอายกตัวอย่างนะครับสมมุติว่า หุ้นตัวหนึ่งเช่น AOT ก็คือ ท่าอากาศยาน AOT นะครับ นี่ครับคือกราฟหุ้นของ AOT พอเราใส่ชื่อหุ้นเข้าไปตรงนี้ปั๊บนะครับเราก็จะได้ มาแบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นถ้าเราย่อกราฟเยอะๆอย่างนี้นะครับเราจะเห็นว่าอ๋อราคาหุ้นเนี่ยแนวโน้มมันเป็นยังไง สังเกตดูว่าแนวโน้มช่วงนี้วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ60 บาท70 บาทวนเวียนอยู่ในรอบนี้ขึ้นในลงขึ้นในลงขึ้นในลงนะครับ นี่คือบริษัทท่าอากาศยาน Airport of Thailand เนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าเราดู PTT ปตท. ก็จะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ ใส่ชื่อเข้าไปเนี่ย จะขึ้นมา ตัวย่อแบบนี้เราจะหามาจากไหนครับ ไปหามาจากในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ได้ครับพิมพ์เข้าไปเลยครับ set นะครับ set.or.th ก็ได้นะครับ หรือ เราดูกราฟนี้แล้วเรากด F6 ที่ แป้นคีย์บอร์ดก็จะมีหุ้นขึ้นมาครับว่าวันนี้หุ้นตัวไหนบ้างที่กำลัง ขึ้นทำราคาอยู่นะครับ F6 ที่แป้นคีย์บอร์ดวันนี้ THG นะครับ Delta นะครับลองดู ว่าหุ้นตัวไหนดีที่เราจะไปดูกราฟกัน หลังจากนั้นก็กด F7 นะครับสมมติว่าเราจะเข้า THG นะครับ พิมพ์ THG นะครับธนบุรีนี่ Healthcare Group นะครับแน่นอนครับอาจจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องโควิด ราคาพุ่งขึ้นไปกระโดดขึ้นไปเลยครับ แปลว่าไงครับอันนี้ดูง่ายนะฮะไม่ยากก็คือ เขียวแปลว่าราคาขึ้น คราวนี้ ต้องมาดูตรงนี้ครับนี่คือกราฟ day นะครับก็คือ1วัน 1วันก็เท่ากับ1แท่ง นะครับ1วันเท่ากับ1แท่ง ถ้าเราอยากจะดู1สัปดาห์ก็มาที่ตรงนี้แล้วปรับมาเป็น1สัปดาห์นะครับก็จะได้เป็น1แท่งต่อ1สัปดาห์เห็นไหมครับ กราฟหุ้นเนี่ยของหุ้นตัวนี้นะครับ ขึ้นมาใน1สัปดาห์นี้นะครับ30 บาทขึ้นมา33 บาทไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราอยากจะดูเป็นรายเดือนก็ปรับมาที่เป็นมันนะครับก็จะเห็นเลย อยู่ที่ว่าใครถนัดจะดูแบบไหนแบบนี้ก็ต้องรอ1แท่ง1เดือน1เดือน1เดือนเดือน 3-4 เดือนนี้ราคาไม่ขยับไปไหนแต่2เดือนนี้ราคาขึ้นมานะครับเห็นไหมครับจะดูเป็นปีก็ได้นะมีครับปีนี้ทั้งปีราคาขึ้นนะครับปีที่แล้วราคาลงแล้วเด้งกลับขึ้นมานี่คือเป็นปีๆกันเลยนะครับ เอาละครับนี่คือ การดูกราฟเบื้องต้นของแท่งเทียนฉะนั้น ลองดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่ผมแนะนำว่าควรจะหาเครื่องไม้เครื่องมือที่ มาเป็น เครื่องรางของขลังนะครับ เครื่องยึดเหนี่ยว ไม่งั้นเราก็จะ ลงไปในน้ำในทะเลโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ช่วยอะไรเลย ก็คงจะจมน้ำหรือไม่ก็ เหนื่อยกันน่าดู แต่ถ้ามีเครื่องมือเครื่องไม้หน่อย อาจจะได้ช่วยได้นะครับ ในการช่วยพยุงตัวเองนะครับ ไปศึกษาเครื่องมือนั้นด้วย แล้วว่ามันจะช่วยเราได้ยังไงได้บ้างนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวติดตามคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ ว่า จะแนะนำส่วนไหนกันต่อนะครับ วันนี้ ไปเล่นกีตาร์ก่อนดีกว่า เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย